สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องตองพรพรหมครับ วันนี้ 22 กันยายน 2564 ครับ มีท่านผู้ชมทางบ้านถามมาว่าในเดือนตุลาคม 2564 ผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ยังจะกดเงินสด 200 ได้หรือไม่นะครับ คำตอบก็คือยังได้ตลอดไปนะครับ เพราะว่า ตามมติคณะรัฐมนตรีนะครับก็ ให้ผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี่ได้รับเบี้ยความพิการเนี่ย 1,000 บาท โดยรับจาก บัญชีธนาคาร 800 บาททุกวันที่ 10 ของเดือน หากวันที่ 10 ของเดือนเดือนใด เป็นวันหยุดก็จ่าย 800 บาทในวันทำการก่อนวันที่ 10 อันนั้น ยังได้ปกติ 800 นะครับ แต่ถ้าผู้พิการมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะได้เพิ่มอีกจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 200 บาทอันนี้จะได้ตลอดไป ตราบใดที่มติคณะรัฐมนตรี ยัง มีผลบังคับใช้อยู่มติคณะรัฐมนตรียังไม่ได้มีการทบทวนหรือเปลี่ยนแปลงก็ยังจะได้อยู่แบบนี้ตลอดไปเดือนตุลาก็จะได้นะครับ ซึ่งล่าสุด เมื่อวันที่ 21 กันยายน 2564 คณะรัฐมนตรีก็ได้มีมติอนุมัติงบประมาณสำหรับ ใช้จ่ายในการเติมเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้ว อยู่ในนั้นก็มีงบสำหรับเติม 200 บาทให้กับผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วย ก็สรุปตั้งแต่เดือนตุลา 2564 เป็นต้นไปก็ยังกดเงินสดได้เหมือนเดิมทุกประการครับ ส่วนวันที่เท่าไหร่ต้องรอฟังจากกรมบัญชีกลางอีกครั้ง เดิมเนี่ยเขาจะกดทุกวันที่ 22 ถึง 24 แล้วแต่กรณีนะครับ แต่เดือนตุลาคมเป็นต้นไปเนี่ยจะอยู่ในช่วงเวลาเดิมวันเดิมหรือเปล่าหรือจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ต้องรอฟังข่าวจากกรมบัญชีกลางอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ